สหกรณ์การเกษตรห้วยคตจำกัด เป็นการรวมตัวของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดในพื้นที่อำเภอห้วยคต ซึ่งเป็นพืชที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น ปัจจุบัน สหกรณ์การเกษตรห้วยคตจำกัด และสมาชิกได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนมาเพาะปลูกพืชที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี อย่างโกโก้ สหกรณ์การเกษตรห้วยคตจำกัด ยังได้ส่งเสริมให้สมาชิกนำผลผลิตของตนเองมาเพิ่มศักยภาพทางการผลิต ขยายช่องทางทางการตลาด และสร้างมูลค่าเพิ่มทางผลผลิตอีกด้วย บริเวณใกล้ๆ ยังมีไร่ภูธาราฮิลล์ บนพื้นที่จำนวน 15 ไร่ ปลูกพืชผสมผสาน ทั้งโกโก้ ผลไม้ และสมุนไพร รวมมากกว่า 30 รายการ จากสหกรณ์การเกษตรห้วยคตจำกัด ยังสามารถไปแวะพักที่บ้านไร่โนรีแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ ที่พักแบบแคมปิ้ง ลานกางเต็นท์ ยกแก๊งไปเที่ยวด้วยกัน นอนเต็นท์ชิคๆ บรรยากาศชิลๆ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับกิจกรรมแอดเวนเจอร์ เสร็จจากกิจกรรมสนุกๆ ไปเติมพลังกันต่อที่วิสาหกิจชุมชนสุขฤทัยเกษตรปลอดภัย ไร่กัญชา ตำบลสุขฤทัย อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี เรารักกัน ให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีส่วนผสมของกัญชา ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับกัญชา เพื่อพัฒนาไปสู่เมืองสมุนไพรของจังหวัดอุทัยธานี หลังจากนั้นไปผ่อนคลายกันด้วยธรรมชาติที่น้ำพุร้อนสมอทอง เป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้ว มีบริการบ่อแช่เท้า แช่ตัว และสระน้ำอุ่นให้แช่ พร้อมชมวิวอ่างเก็บน้ำสวยๆ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี จึงแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่งดงาม เป็นต้นทุนให้คนในชุมชนได้ต่อยอดวิถีชีวิต เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเองและทุกคนในพื้นที่